สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาให้ดูชีวิตในเมืองหนาวของพวกเรากันนะคะ เมื่อคืนหิมะตกหนักมาก เพิ่งเปลี่ยนล้อรถไปเมื่อวาน วันนี้ก็ต้องเปลี่ยนกลับเป็นล้อ winter เหมือนเดิมอีกแล้ว สภาพก็คือต้องมาเอาหิมะออกจากรถค่ะ นอกจากนั้นไม่พอเราก็ต้องตักหิมะออกจากทางเดินด้วยค่ะ งั้นก็เอารถออกไม่ได้เนาะ หิมะสูงเท่าเข่ากันเลยทีเดียวแหละ นี่ ตักหิมะไปก็เล่นกับน้องไป บางทีปั้นหิมะไม่ทันใจแก แกก็มางับเอาแขนเลยค่ะ ชอบเล่นหิมะมาก ชวนเข้าบ้านไม่ยอมเข้านะ อยากเล่นหิมะ สรุปก็คือ ไม่ได้ช่วยเอาหิมะออกจากรถเลยค่ะ ออกได้ 2 นาทีที่เหลือเล่นกับหมาหมด ดูสิ น้องเขี่ยเขี่ยเขี่ย อยากเล่น ปั้นไม่ทันใจ งานนี้น้องหมาไม่หนาวค่ะ แต่คนปั้นหิมะมือแข็งแล้วหนึ่งราย น้องไม่ยอมหยุดค่ะ เล่นทุกวันวันละสองสามรอบ นี่ก็ยืนรอเราปั้นหิมะให้ บางทีปั้นไม่ทันใจแกก็เห่าเอาค่ะ อะไรจะชอบหิมะขนาดนั้น กินด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าคาบเล่นเฉยๆ ชอบกินหิมะ นี่ หิมะท่วมตัวเลยทีเดียว <laughs> น่ารักเนาะ เหมือนกระต่ายเลยอะ น้องรอให้เราโยนให้ แต่เราไม่โยนสักที เดี๋ยวน้องก็จะวิ่งมาหาเราเอง แล้วก็บอกว่ามนุษย์โยนให้ได้แล้ว รอนานแล้วนะ ไม่โยนให้ก็เห่า โยนไปแล้วก็ต้องวิ่งหาหิมะ หาไม่เจอหรอกค่ะ เราแกล้งเขวี้ยงไปไกลๆ หาใหญ่เลย <laughs> งานหลักของเราค่ะ แกล้งหมา สนุกเลย สงสารน้องเนาะ